อ่ะยังอยู่กันที่วงการเกาหลีกันอยู่นะคะ
ครับ
มาดูหนุ่มคนนี้คิมซอนโฮค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวฉาวออกมานะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ ดูเหมือนว่าความนิยมของคิมซอนโฮนั้นจะไม่ลดลงเลยละค่ะ ถึงแม้ว่าคิมซอนโฮนะคะจะตกเป็นข่าวฉาว ซึ่งกลายเป็นข่าววงการบันเทิงเกาหลีนะคะที่ถูกถูกพูดถึงมากที่สุดตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ความนิยมที่แฟนๆนั้นมีต่อคิมซอนโฮนั้นก็ไม่ได้ลดลงเลยค่ะ การันตีนะคะจากการที่เขานั้นขึ้นแท่นเป็นผู้ที่รับการโหวตให้เป็นนักแสดงยอดนิยมอันดับหนึ่ง หรือว่า Popularity Awards นะคะจากงาน Asia Artist Awards ด้วยค่ะ คะแนนโหวตที่สูงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน โหวตนะคะซึ่งเป็นคะแนนที่สูงกว่านักแสดงยอดนิยมอย่างจินยองแห่งวง ก็อต เซเว่น ที่ได้รับคะแนนโหวตอยู่ที่อันดับสอง และนักแสดงหนุ่มชาอึนอูนะคะที่อยู่ในอันดับที่สามค่ะ งาน Asia Artist Awards นะคะถือว่าเป็นงานที่คัดเลือกนักแสดงทั้งที่มีผลงานในวงการซีรีส์ภาพยนตร์หรือแม้แต่ศิลปิน K-pop ที่มีผลงานการแสดงในแวดวงซีรีส์นะคะแล้วก็ภาพยนตร์ซึ่งได้รับคะแนนโหวตสูงสุดให้ได้รับรางวัล Popularity Awards ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่ไม่น้อยนะคะที่คิมซอนโฮที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเป็นอย่างมากนะคะจากการสวมบทเป็นหัวหน้าฮงในซีรีส์ Hometown Cha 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 จะได้รับคะแนนโหวตสูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าแฟนๆนั้นยังคงรักนักแสดงหนุ่มคนนี้อยู่ แล้วก็มีความเชื่อมั่นค่ะว่าคิมซอนโฮนะคะไม่ได้เป็นผู้ชายที่เลวร้ายเหมือนที่อดีตแฟนสาวของเขานั้นได้ออกมาตีแผ่ ซึ่งแฟนๆของคิมซอนโฮนะคะก็เชื่อว่าอดีตแฟนสาวของคิมซอนโฮนั้นไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด นอกจากนี้นะคะคิมซอนโฮก็ยังไม่ได้ออกมาปกป้องตัวเองเกี่ยวกับข่าวฉาวที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรค่ะโดยเขานะแค่ออกมาขอโทษกับข่าวที่เกิดขึ้นเท่านั้น งานมอบรางวัล Asia Artist Awards ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะจะจัดขึ้นที่ เค บี เอส Arena ในกรุงโซลในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ค่ะทั้งนั้นคิมซอนโฮเองนะคะได้มีการถอนตัวจากรายการ Today and One Night ไปแล้วนะคะส่วนโปรเจกต์หนังใหม่ สาม เรื่องที่วางไว้ว่าจะให้คิมซอนโฮนั้นมาสวมบทนำก็ได้มีการถอดชื่อของคิมซอนโฮออกไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อืมก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะรวมถึงยอด
ครับ
follow ใน Instagram ตอนนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ล้านคนจากตอนแรกเนี่ย
อืม
หายไปประมาณแสนคนนะคะแล้วก็ล่าสุดนะพี่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเหมือนว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของทางเกาหลีนะคะเมื่อนักข่าวยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยมีการรวมตัวกันแล้วก็ขุดเรื่องราวของซอนโฮขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆนะ
ครับ ครับ อืม อืม อื
คือเขาบอกว่ามีการแบบออกมาปกป้องซอนโฮนะคะซึ่งเหมือนแบบเป็นอีกด้านหนึ่งของทางวงการเกาหลีเลยแหละซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดาราถูกแบนอย่างเงี้ยก็ต้องหายไปเลยใช่ไหมแต่นี่ดูเหมือนว่าเอาเรื่องราวดีๆกลับมาอืม
ม ครับ อาใช่ อืม ก็แสดงว่าเขาก็ยังคงเป็นที่รักของ เอ่อ ทั้งแฟนคลับเอง แล้วก็ทั้งสื่อ รวมไปถึงเพื่อนนักแสดงด้วยนะครับผม ก็
ค่ะ
ต้องมารอดูนะครับว่าบทสรุปของเรื่องราวนี้ ในเรื่องของหนังต่างๆ โปรเจกต์ที่จะมีในอนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับหนุ่มคิมซอนโฮนะครับ
อืม